สวัสดีครับ พบกับเกษตรกินได้ by นพดลครับ วันนี้อยู่ในป่าฝรั่งนะครับ มาดูกิ่งตอนฝรั่ง ที่ตอนไว้นะครับ ตอนยังไงไม่ให้กิ่งมันหัก ครับ การตอนกิ่งฝรั่งนี่จะเป็นปัญหาก็คือ กิ่งมันจะหักนะครับ ชอบหัก ผมแก้ไขนะครับโดยวิธีการอันดับแรกก็คือ 1. ใช้ตุ้มตอนถุงตอนที่มันใช้ถุงขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เดิมทีผมจะใช้3x5 อันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็น4x6 นะครับ ตอนเสร็จ ผมก็จะตัดยอดเลย นะครับ เหลือไว้ประมาณสัก60 เซน ตัดยอดทิ้ง นะครับ เพื่อไม่ให้กิ่งมันมีน้ำหนักมากนะครับ นี่ไม่ต้องดามนะครับนี่สูตรนี้ไม่ต้องดามนะครับ ไม่ต้องไปหาไม้ดาม ดูครับไม่ดามนะ ปกติเราจะต้องหาไม้มาดามนะครับ เพื่อป้องกันมันหัก แต่ว่ามันก็ หักอยู่ดี สูตรนี้ผมเลยลองทดลองเอาอย่างนี้นะครับ ใช้สูตรนี้ไปลองดู ซึ่งผมก็ว่ามันน่าจะโอเค ไม่ต้องไปหาไม้มาดามเสียเวลานะครับ เพียงแต่ว่าเราตัดยอด ถึงเวลายังไงเราก็ต้องตัดอยู่ดี นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เลยจะมาตอนเพิ่ม นี่ครับ อันนี้ไว้ไม่ยาวเลย เอาไว้ประมาณ 50 เซน กิ่งนี้ก็เหมือนกัน เอาไว้ประมาณ 50 เซนนะครับ จากตุ้มตอน ไม่มีดาม ไม่ต้องดามกิ่งนะครับ ไม่หัก เวลาลมมา ลมโยกแรงๆนะครับ ไม่หักครับ ครับนี่ก็อีกกิ่งหนึ่ง ฮะเห็นไหมฮะ อันนี้เอาไว้ประมาณสัก60 เซน ตัดแล้วตัดยอด ไม่มีหักนะครับ นี่ไม่ต้องดาม เอามาดูกิ่งใหญ่บ้างๆนะครับ กิ่งนี้ใหญ่ เท่านิ้วโป้งเลยนะครับ ไม่ต้องดามเหมือนกัน นี่ดู เห็นไหมครับ ตัดยอด ไม่ดามนะครับ นี่ไม่ดาม สูตรนี้ครับ ตัดยอดอย่างเดียว ไม่ต้องดามกิ่ง ผมว่าโอเคใช้ได้นะครับ ครับเพื่อนๆ คลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆสามารถ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดู นะครับ ขอบคุณครับ